วันนี้อาหารอร่อยอร่อยครับโต๊ะจีนบุฟเฟ่คุณภาพจากบ้านล่ามจาง ครัววิไล วันนี้พบกันแน่นอนครับกับเจ้าสาวพระในล้านนานามว่าชูขี้เมียง เฮ้เฮ้ สวัสดีอาจารย์อุ้มรัก เฮ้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 โยโยโย ก่อนอื่นที่จะได้ไปฟังบทเพลงวันนี้กราบขออภัยนะครับกระแสไฟทางด้านบนเวทีนะครับเดี๋ยวเราจะปรับปรุงกันไปเรื่อยๆครับฟังบทเพลงช้าๆขับกล่อมบรรเลงให้กับมิตรรักแฟนเพลงได้รับประทานอาหารกันอย่างอิ่มหนำสำราญวันนี้กลับข้าวอร่อยๆกับครัววิไลจากบ้านลาบจางครับ ฟังเพลงเก่าๆของศิลปินเทพบุตรลูกทุ่งไทยครับยอดรักสลักใจ กลางดงควันเตอ พี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมาย น้องชมชายเจ้าส่งถึง อยู่กลางพนา เป็นเวลาทุ่มครึ่ง เสียงปืนปังปึง ไม่คำนึงเลยเชียว จอมาเนื้อทอง เขียนใส่ซองสดสีฟ้า พี่ครึง รา ลืมเข้าปลาไม่แลเลียว หายเหนื่อยหายเพลีย อ่านเสียสิบกว่าเที่ยว นั่งยิ้มคนเดียว ใจเลี้ยวถึงโชคโร เสียงปืนลั่นปังตื่นหวังคลำหัวอก ว่าเอ็มสิบหกโลกโรเตรียมต่อสู้ กล่อมหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจเชิญโชว์ดีร้ายขอสู้ ให้โลกรู้ นักรบไทย จอมาคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้ รับหรือยัง เจ้ารอยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอ เลิกก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที สวัสดี พี่ชายที่กำลังนั่งนะครับ พี่อาร์ตพี่อาร์ต ก็เข้าลำเลย เสียงปืนลั่นปังตื่นพลังคลำหัวอก ว่า เอ็มสิบหกโลกโรเตรียมต่อสู้ กล่อมหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจเชิญชู ดีร้ายขอสู้ ให้โลกรู้นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แล้วหลัง ได้ รักหรือยัง เจ้ารอยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอ เธอ ก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทัน ที สิบนิ้วสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับพี่น้องบ้านหนองห้าพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงวันนี้ที่มาร่วมแสดงความยินดีให้กับสิริมงคลขึ้นบ้านใหม่นะครับวันนี้กับทีมงานศิลปินนักร้องหนุ่มนักร้องสาวครูบาอาจารย์ดนตรีรับใช้ทุกท่านสี่ชั่วโมงเต็มครับบทเพลงแรกนี้ขับกล่อมบรรเลงนะครับเป็นบทเพลงช้าๆขอบพระคุณดอกไม้สวยๆจากคุณแม่นะครับที่ยื่นมาเสียท่ามาให้กรอบไปหน่อยได้ไหมเนี่ย สงสัยให้จะเมินแล้วอันนี้ได้เมื่อมาตอนครับ แต่ผมไม่ได้ยินว่าตะกี้ขอเพลงอะไรอย่างนะครับนะฮะถ้าจะดีนะครับกรุณาสวักช้อนกระซ่อมและเดินมาขอใหม่นะครับก็จะครับเพลงอะไรอย่างก็แต่จะจำไม่ได้แล้วฮะ นึกครับนึกนึกบอกว่าเพลงอะไรอย่างอ่ะเพลงอะไรอย่างก็ครับ คุณแม่เชิญสีส้มครับ อ๋อสวยกว่าเมียที่บ้านครับ สวยกว่าเมียที่บ้านเนาะ มอบเพื่อครับที่ไหนก็ครับ โอ้วันนี้เชียงดาวกะ ปัดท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 ดลูกมาหลายกุ้งพดดอยแม่แดงมาเนาะโอ้ครับนั้นมอบให้เลยตามคำขอครับจาก เชียงดาว สวยกว่าเมียที่บ้าน ขอบคุณดอกไม้สวยๆครับ มอบให้กับพี่น้องจากเชียงดาว ที่ขอขึ้นมา เป็นตัวอย่างที่ดีครับ ทำตามก็ได้ครับแต่สงวนลิขสิทธิ์นะฮะ สวยกว่าเมียที่บ้านสวยกว่าเมื่อวานเจอที่ร้านข้าวแกง สวยไม่มีที่ติสวยดังไม้ ผลิดอกอ้อยามแลง สวยจังแม่ดอกฟักแฟงใครเสริมเติมแต่งให้เราแต่กลุ้มไหว สวยจริงๆพับผาสวยหน้าพกพาเลิศจริงลูกสาวใครขอบคุณค่ะ ผิวนี่เนียนไปหมดเห็นแล้วแทบอดอดใจไม่ไหว สวยจังดูหากตั้ ไกลยังดูใช้ไล่บาดใจบาดตา หากได้ดูใกล้ๆจะสวยเพียงใดดูสิเธอดา นี่เดินทางตั้งหลายว่า แม่ คุณยังดูโสภา แรกเห็นคิดว่าเรานางฟ้าจำแล สวยกว่าเมียที่บ้านสวยน่ารับผ่านร่วมฝันผู้เมีย พูดจริงๆนะเออถ้าได้ควงเธอจะไม่นายแน่ สาวคุณ ในน้องแก้มแดงถึงสวยทุกแห่งสวยไม่แบ่งใครเลย สวยกว่าเมียที่บ้านสวยน่ารับทานร่วมฝันผู้เมีย พูดจริงๆนะเออถ้าได้ควงเธอจะไม่นายแน่ สาวหุ่น ได้ดอกแก้มแดงถึงสวยทุกแห่งสวยไม่ แบ่งใครเลย ขอบคุณครับโอ้โหเสียงปรบมือเพลงที่สองนี่มากำตุกกำตุกเพราะว่าสงสัยกับเข้าถ้าจะลงกับหน่อยกับหน่อยแล้วเนาะ เพลงแรกนี่ผมได้ยินเสียงปรบมือเพราะวันนี้อาหารอร่อยเหลือเกินกับครัววิไลนะครับขอบพระคุณสำหรับนะครับ จากเชียงดาวเชียงดาวครับ เชียงดาวบ้านไหนอย่างครับ อ๋อ ขอบคุณมากนะครับนั่งกันนะครับหลายท่านแล้วก็มาลัยใบนี้รอบหน้าถ้าจะดีมันต้องเตียวหลายรอบเอามาพร้อมดอกกันที่เลยนะครับ เพราะมันมาแยกกันอย่างนี้มันลงตัวยากเลย <laughs> ขอบพระคุณมากครับวันนี้นะครับอยากฟังเพลงไหนแนะนำกันนะครับช่วงนี้ก็ต้องกราบขออภัยอีกสักอย่างหนึ่งเพราะว่าวันนี้กระแสไฟนะครับเรานะครับเล่นเป็นนะครับอิเล็กโทนเป็นเครื่องเป่ากีตาร์นะครับใช้ไฟเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราปรับปรุงนะครับสักครู่หนึ่ง นะครับปรับปรุงกระแสไฟกันสักครู่หนึ่งในระหว่างนี้ให้ทุกท่านนะครับรับประทานอาหารกันก่อนวันนี้นะครับพบกันแน่นอนครับวันนี้กับศิลปินจ้างซอคุณภาพแห่งล้านนานามว่าไอจูขี้เมียงจะมามอบเสียงซอและความตลกขบขันให้กับพี่น้องแต่ก่อนจะเจอจูขี้เมียงเจอเจมขี้หมาไปก่อนครับ อ่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีครับได้มามอบนะครับความสุขสันต์ให้กับพี่น้องนะครับหนองห้ากัน นะฮะวันนี้ กระแสไฟวันนี้มันใจเยอะนะครับก็เลยต้องนะครับต้องปรับปรุงกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราก็สนุกสนานกันเต็มที่วันนี้นะครับอยากฟังบทเพลงไหนอยากแนะนำบทเพลงไหนบนเวทีวันนี้เต็มที่ศิลปินนักร้องหนุ่มนักร้องสาวยังนี้ยังมาครบกันนะครับอันนี้กำลังเดินทางกันมานะครับ โอ้ วันนี้ถ้าพูดถึงสินค่าจ้างนี่มันต้องนับถึงครับเพราะว่าวันนี้อย่างผมเองวันนี้บอกไอ้เบิร์ดเลยผมนี่เป็นรุ่นน้องแกนะครับบอกไอ้เบิร์ดวันนี้มันต้องใจกล้าตัวผมวันนี้มาฟรี พร้อม ขอค่าน้ำมันสามพันก็ละ เอาตามนั้นเนาะสามพันนี่ขอติ๊กไปหลอก ผู้เล่นของแต่ว่าเป็นความสนุกสนานวันนี้นักร้องสาวของเราทางด้านหลังก็อีกเยอะแยะมากมายและศิลปินรวมไปถึงนะครับเครื่องเสียงคุณภาพกันนะฮะนะครับฟังบทเพลงช้าๆกันต่อครับ โอ้โห อันนี้หนุ่มสันปะตองครับ บ้าน สันคอกอีเลฟเว่นเฮ้ยสันคอกจัง น้องก๊อฟน้องก๊อฟ วัยรุ่นกับสักเพลงครับเวสป้าอาสยาม ไม่ว่าเธอจะอยู่แสนไกล ตรงไหนของโลกใบนี้ จะมีความรู้สึกดีๆของฉันนั้นลอยไปหา อาจจะมองไม่เห็นด้วยตา แต่จะชัดเจนทุกเวลาข้างในหัวใจ ที่มีแค่ความคิดถึงไปหาคนที่ห่างไกลผู้บอกให้ความห่วงใย ส่งไปยังที่แห่งนั้น จะมีถ้อยคำมากมายที่ใช้ แทนความคิดถึงแต่ก็คงไม่มีสักคำหนึ่ง จะเอ่ยแทนความลึกซึ้งข้างในหัวใจ ไม่ว่าเธอจะอยู่แสนไกล ตรงไหนของโลกใบนี้ขอบคุณครับจะมีความรู้สึกดีๆของฉันนั้นลอยไปหา อาจจะมองไม่เห็นด้วยตา แต่จะชัดเจนทุกเวล ข้างในหัวใจติดติดกับความคิดถึงไปหาคนที่ห่างไกลลูกโลกความห่วงใยส่งไปยังที่แห่งหนึ่งจะมีถ้อยคำมากมายที่ใช้แทนความคิดถึงแต่ก็คงไม่มีสักคำหนึ่ง จะเอ่ยแทนความรู้สึกข้างในหัวใจ
แซ่บว่ามันไทยก็ไอ้พวกตัวหน้าจอว่ะ เนี่ยเขายกนิ่งมาได้อีก
ชาลีดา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 ลีดา ชาลีดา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 ลีดาลีดาลีดา ชาลีดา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  ติดติดกับความคิดถึง ไปหาคนที่ห่างไกล ถูกโลกให้ความห่วงใยส่งไปยังที่แห่งหนึ่งจะมีถ้อยคำมากมายที่ใช้แทนความคิดถึงแต่ก็คงไม่มีสักคำหนึ่ง จะเอ่ยแทนความลึกซึ้งข้างในหัวใจ โอ้ ชาลีดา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 ลีดา ชาลีดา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 ลีดาลีดาลีดา ชาลีดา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 โอ้ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณเสียงปรบมือ พร้อมกับสาวงามที่อุตส่าห์เดินนำมาลัยมาให้นะครับโอ้อันนี้สีมาเหมือนเหมือนสีเจียงดาวนะครับเจียงดาวเดินมาเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่าอันนี้นั่นเป็นสีแดงจิตใจเขาแรงซะเป็นสีแดงนักเหลือเจียงดาว เจียงดาวจ้า รอบหน้าเอามาแหมข้าวนะจ๊ะนะจ๊ะเจียงดาวขอให้สีมวนแบบนี้แต่แทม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  พี่น้องเจียงดาวนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับอ่าโอ้ร้อยเช้าแล้วหมอหันก็อาจารย์พูดจดหมายแต่เดียวหน้าไม่ได้กินสักครั้ง ติดปีกแห่งความไม่ถึงได้ร้อยอ่ะพอแล้ว นะครับเน้นพ้องแต่ความความสนุกสนานวันนี้ท่านมีความสุขครับและก็ความมันบนเวทีแห่งนี้รับใช้พี่น้องทุกท่านสนุกสนานกันเต็มที่ครับช่วงนี้ผมจะนำพาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านไปพบกับนักร้องสาวสวยใสเซ็กซี่หุ่นดีไม่เคยผ่านมือชายใดนอกจากมือของเธอเองนะครับ เอากำสบู่อาบน้ำเลย ครับวันนี้มีหลากหลายไซส์ครับนะฮะไซส์ S ก็มีไซส์ M ก็มีไซส์ L ก็มีรวมกันเลย S M L ไม่ใช่ชนะนะครับ เชิญครับพบกับนักร้องสาวและบทเพลงช้าๆขับกล่อมบรรเลงให้ทุกท่านรับประทานอาหารครับ พบกับ